ไปรับกับพระธรรมภายในพอพระเจ้าทั้งหลายได้เข้ามาเนืองนอง
สวัสดีค่ะที่คุณผู้ชมได้ชมคือการแสดงโนรานะคะ หลายคนคุ้นเคยกับการแสดงชุดนี้ในฐานะศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ค่ะ ในวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นกับการแสดงโนรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกับครูผู้เชี่ยวชาญด้านโนรา แล้วก็แขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นเด็กหญิงตัวน้อยที่รักที่จะเรียนศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ค่ะ ท่านแรกนะคะ โนรา Tammanit Nikomrat ค่ะ เป็นครูผู้เชี่ยวชาญเรื่องโนรานะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ น้องอภัสราชัยพรามค่ะ หรือน้องเมย์สวัสดีทั้งสองท่าน สวัสดีค่ะน้องเมย์
สวัสดีครับ
ค่ะ เรียนถามที่ครูก่อนนะคะ
ครับ
คำว่าโนราเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการร่ายรำประเภทไหนแล้วก็เกี่ยวกับอะไรคะครู
โนรานะครับเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้นะครับมีทั้งการรำการร้องการแสดงเป็นเรื่องแล้วก็การประกอบพิธีกรรมนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะการประกอบพิธีกรรมนี้จะอยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนภาคใต้มาอย่างช้านานนะครับคนภาคใต้นะครับอาศัยการประกอบพิธีกรรมโดยพึ่งพาโนราเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่นี่แสดงในโอกาสไหนบ้างคะครู
การแสดงโนรามีหลายโอกาสนะครับเช่นงานรื่นเริงงานบนบานศาลกล่าวนะครับหรืองานนักขัตฤกษ์ต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างการแสดงโนราที่มีหลากหลายนี่ความแตกต่างนี่ขึ้นอยู่กับอะไรคะครู
หนึ่งขึ้นอยู่กับโอกาสสองขึ้นอยู่กับการจัดการของโนราแต่ละคณะนะครับ
อืม
เช่นการแสดงโนราจะแบ่งตัวเป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงกับการแสดงประกอบพิธีกรรมถ้าการแสดงเพื่อความบันเทิงก็โนราก็แสดงเพื่อความสนุกสนานในงานรื่นเริงทั่วไปได้นะครับเช่นอาจจะแสดงสักหนึ่งคืนสองชั่วโมงสามชั่วโมงถ้าเป็นการแสดงประกอบพิธีกรรมก็จะมีวันเวลาที่แสดงโดยเฉพาะแล้วก็จะต้องมีวันกำหนดที่แน่นอนเช่นต้องแสดงสามวันสองคืนหรือว่าหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับซึ่งเรียกว่าโนราโรงครูครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมือชักชักแจ้งทองและน้องเออมือจ้าแล้วว่าไงก็น้องเออเป็นแห่ง กาย ครูข้าจะเพิ่มให้เดิน นบเตรียมมา ครูกลางให้รำระบาเตียม
โนราโรงครูนี่ถือว่าเป็นพิธีกรรมไหมคะครู
เป็นเป็นการแสดงโนราประกอบพิธีกรรมครับ
ค่ะซึ่งมีความสำคัญยังไงคะ
อันดับแรกก็ คนที่มีเชื้อสายโนรานะครับคนที่มีบรรพบุรุษเป็นโนราก็เป็นการ แสดงความกตัญญูกตเวทีเคารพวิญญาณบรรพบุรุษนะครับที่อาจจะสองปีสามปีมา ระลึกถึงบรรพบุรุษสักครั้งอันที่สองก็เนื่องจากว่าคนในภาคทางภาคใต้จะมีความเชื่อในเรื่อง
ค่ะ
อำนาจสิ่งลี้ลับต่างๆลึกลับเหนือธรรมชาติก็มีการบนบาน
ค่ะ
ศาลกล่าวพอได้รับผลประสบ ตามที่ตัวเองประสงค์ก็ใช้โนราโรงครูนะครับเป็นสิ่งแก้บนนะครับอันที่สามก็เพื่อเป็นการทำพิธีครอบครูโนรานะครับเป็นการประกาศให้คนโดยทั่วไปทราบว่ามีศิลปินโนราเกิดขึ้นแล้วนะครับโดยใช้เวทีของโนราโรงครูเป็นสถานที่ประกาศให้คนได้รับทราบครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็มีนัยยะหลายอย่างรำลึกถึงพระคุณครูด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
ครับครับ ครับสำคัญครับ
ครูคะแล้วทุกคนที่เรียนโนรานี่คือต้องประกอบพิธีโนราโรงครูไหมคะถือเป็นความจำเป็นอย่างนั้นเลยไหมคะ
จำเป็นครับจะต้องประกอบพิธีกรรมโนราโรงครูนะครับอันดับแรกก็เพื่อ บูชาครูใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันที่สองก็หลังจากที่มีความรู้ สมบูรณ์แล้วก็ครูจะจะทำพิธีประกอบพิธีให้นะครับ
ค่ะซึ่งแต่ละที่นี่ประกอบพิธีคล้ายคลึงกันหมดเลยไหมคะ
จะคล้ายคลึงกันแล้วก็จะแตกต่างกันในรายละเอียดครับซึ่งโนราแต่ละสายแต่ละตระกูลแต่ละครูก็จะมีพิธีกรรมในการประกอบโนราครูแตกต่างกันครับ
อ๋ออย่างครูนี่จังหวัดสงขลาอย่างน้องเมย์นี่หนูมาจากจังหวัดอะไรนะลูก
ครับ ครับ
สุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์ธานีซึ่งความแตกต่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจังหวัดใช่ไหมคะครู
ไม่ได้ขึ้นกับจังหวัดขึ้นกับการถ่ายทอดจากครูครับ
อ๋อครูแต่ละท่านนะคะ
นะครับ ครับครูก็สายตระกูลครับ
ค่ะครูคะปัจจุบันนี้ทางภาคใต้เนี่ยค่ะความสนใจในเรื่องศิลปะการแสดงโนรานี่มีมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับ คงจะอยู่ในระดับยังปานกลางอยู่อีกครับคือ
ค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เช่นว่าการประกอบพิธีกรรมเนื่องจากว่าสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับการที่มีจิตใจที่ ระลึกถึงว่ามีความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษเนี่ย
ค่ะ
อาจจะลดน้อยลงเนื่องจากว่าภาวะของสังคม นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการกระตุ้นรณรงค์สองคราวนี้ สถาบันการศึกษาต่างๆก็จะมีการพยายามรณรงค์ให้มีการเรียนการสอนโนราให้เกิดขึ้นในสถาบันการศึกษาควบคู่กับศิลปะการแสดงโนราที่มันอยู่ในวิถีชีวิตครับทั้งสองอย่างให้ขนานคู่กันไปครับ
ค่ะ แล้วอย่างเด็กๆนี่ให้ความสนใจมากน้อยขนาดไหนคะเด็กแล้วก็คนรุ่นใหม่ค่ะครู
ก็คิดว่ายังประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็ยังก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่า
ครับยังมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ด้วยกระแสวัฒนธรรมอื่นๆที่ไหลเข้าไปก็แน่นอนก็ต้านทานไม่ไหวนะคะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีการให้การแสดงโนรานี่มีความ นิยมแล้วก็เผยแพร่นะครับให้มากขึ้นกว่าเดิมต้องใช้ สื่อเทคโนโลยีต่างๆเป็นตัวช่วยด้วยครับ
ค่ะมาที่แขกคนสำคัญตัวน้อยของเรานะคะน้องเมย์นะแหมให้นั่งรอตั้งนานน้องเมย์คะน้องเมย์เรียนโนราตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เก้าขวบค่ะ
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก
สิบเอ็ดค่ะ
ค่ะทำไมถึงสนใจเรียนโนราคะ
เห็นพี่ๆเขารำก็เลยอยากรำด้วยค่ะ
อืมพี่ๆนี่คือหมายถึงญาติญาติหรือว่าคนรู้จักอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ญาติญาติค่ะ
อ๋อคือไม่ได้มีใครมาบอกให้หนูเรียนเลยหนูขอเรียนเองเลยเหรอคะ
ค่ะ
อืมแล้วหนูเริ่มต้นยังไงลูกไปเรียนกับพี่ๆหรือว่าไปขอคำแนะนำจากใครหรือว่าเข้าไปเป็นศิษย์ครู
ไปเรียนกับพี่ๆค่ะ
เรียนกับพี่ๆก่อนนะคะยากไหมคะ
ค่ะ ไม่ยากค่ะ
อืมหนูเริ่มครั้งแรกหนูต้องทำอะไรบ้างลูกเรียนโนราครั้งแรกเลยที่พี่ๆหรือครูสอนให้หนูทำ
ลงไซห้อยค่ะ
อืมทำยังไงคะต้องทำยังไงบ้าง
ยืนแล้วก็ลงไซห้อยเลยค่ะ
อืมครูคะเริ่มเรียนโนราจริงๆแล้วน่าจะเริ่มเรียนตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็อายุประมาณสักเจ็ดขวบถึงแปดขวบก็เรียนได้แล้วครับครับ
เจ็ดถึงแปดขวบนะคะ
ก็ไปมอบตัวกับครูนะครับก็พาหมากพาพลูนะครับดอกไม้ก็ไปมอบตัวกับครูแล้วครูก็จะเริ่มสอนอันการสอนโนราตั้งแต่เล็กๆนั้นก็จะดีแล้วต้องผ่านวิธีกรรมการบีบนวดร่างกายเป็นพื้นฐานก่อนครับนะฝึกบีบนวดร่างกายฝึกดัดร่างกายแล้วก็ฝึกรำเบื้องต้นฝึกร้องต่างๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก่อนหน้านี้หนูรำอย่างอื่นมาก่อนไหมลูกน้องเมย์
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยมาก่อนเลยแสดงว่าเด็กๆเขาก็จะตัวอ่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะครู
ครับครับครับ
วันหนึ่งนี่ฝึกประมาณกี่ชั่วโมงนานไหมคะ
ไม่นานค่ะ
ไม่นานเนาะแล้วก็คืออาทิตย์หนึ่งนี่ฝึกกี่ครั้งคะน้องเมย์
ประมาณสามครั้งได้
อืมหนูมีโอกาสได้ไปโชว์ในงานไหนบ้างหรือยัง
เคยแล้วค่ะ
มาโชว์มากี่ครั้งแล้วคะ
ประมาณหลายครั้งแล้ว
ประมาณหลายครั้งแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมเวลาโชว์
ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นเนาะคุยกับพี่ตื่นเต้นกว่า <laughs> ใช่ไหมอาจารย์อย่างนี้เนี่ยสิ่งอย่างนี้เนี่ยนะคะเราต้องปลูกฝังยังไงคะครูให้เด็กๆเขามีใจรักในศิลปะการแสดงด้วย
ครับ อันดับแรกนะครับคือให้ต้องให้ได้ดูการแสดงของครูโนราที่มีความเชี่ยวชาญยอดเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
สุดยอดของศิลปะนะให้ให้ให้เด็กได้เห็นสิ่งที่มีความสวยงามที่สุดก่อนและเด็กก็จะซึมซับสิ่งที่มีคุณค่านะครับนะให้ ในตัวของเขาอันที่สองก็ ฝึกเรียนรู้ทีละนิดทีละนิดนะครับจากง่ายไปหายากครับ
ค่ะแล้วอย่างน้องเมย์นี่ต้องทำพิธีโนราโรงครูอะไรด้วยไหมคะ
ก็จะทำพิธีกรรมคือร่วมกิจกรรมโนราโรงครูอยู่ในอยู่ในชุมชนเกือบทุกปีเลยครับเพราะว่าในละแวกที่บ้านใกล้ของเขาก็จะมี พิธีกรรมโนราโรงครูอยู่สม่ำเสมอครับ
ค่ะ มีข้อจำกัดไหมคะครูว่าแต่งงานแล้วหรืออะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
การร่วมพิธีกรรมโนราโรงครูนะครับทุกคนสามารถจะร่วมได้ไม่มีการจำกัดเพศวัยครับนอกจากว่าเรื่องของพิธีครอบครูหรือว่าพิธีการบูชาซึ่งอาจจะมีข้อจำกัดเฉพาะทางนิดนึงส่วนถ้าบุคคลทั่วไปก็ร่วมพิธีกรรมได้เลยครับ
อืมปกตินี่ทำกันบ่อยไหมคะ
อืม ก็แล้วแต่การกำหนดของ ของผู้ที่จัดจัดโรงครูครับเช่นกำหนดไว้ว่าสามปีสักหนึ่งครั้งหนึ่งปีหนึ่งครั้งหรือว่าเจ็ดปีสักหนึ่งครั้งขึ้นอยู่กับข้อตกลงระหว่าง
ค่ะ
ผู้ที่จัดกับบรรพบุรุษที่ให้ ให้คำมั่นสัญญาไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางทางภาคใต้เขาเรียกว่า บนบานไว้หรือว่าให้คำมั่นสัญญากันไว้
อ๋อแล้วอย่างครั้งหนึ่งนี่มีผู้มาร่วมพิธีมากน้อยแตกต่างกันยังไงคะครูหรือแล้วแต่สำนักแล้วแต่สาย
ครับ ก็ขึ้นอยู่กับเครือญาติครับ
อืม
ใครที่มีเครือญาติเยอะและมีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือกันเยอะก็จะมาร่วมโนราโรงครูเยอะนะครับเช่น
ค่ะ
เป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์ดีมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับพอจัดงานโนราโรงครูขึ้นก็จะมาร่วมกันเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับคล้ายกับเป็นการพบปะญาตินะครับว่าสร้าง เครือข่ายญาติหรือว่าสาวทางภาคใต้ว่าสาวย่านคือในใครที่เป็นญาติพี่น้องก็มาร่วมกันเลยมาช่วยกันเพราะว่าในการแสดงโนราโรงครูเวลาใครมาร่วมงานนะครับก็จะถือข้าวสารมาถือน้ำตาลถือของมามาช่วยอย่างในงานครับ
ค่ะจำกัดสถานที่การทำพิธีไหมคะว่าต้องอยู่ในสถานที่ประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะครู
จะอยู่ในบ้านของผู้ที่เป็นเจ้าของงานครับ
อืมปกติจะเป็นจะเป็นอย่างนั้น
ครับ จัดที่บ้านบริเวณบ้านครับ
ค่ะและอย่างถ้าเกิดว่าเราจัดเป็นแบบโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านที่ต้น โอกาสพิเศษก็จะจัดได้ครับเช่นในสถาบันการศึกษาหน่วยงานต่างๆนะครับที่ต้องการจะประกอบพิธีกรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็เชิญคนที่อยากจะเรียนรู้สัมผัสเรื่องพิธีกรรมในโรงครูได้มาร่วมจัดได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะถือว่า หน่วยงานนั้นสถาบันนั้นเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครับ
นอกจากในเรื่องของความเชื่อแล้วครูคะเวลาที่ประกอบพิธีกรรมแบบนี้นะคะผู้เข้าร่วมพิธีกรรมจะได้รับความรู้อะไรยังไงบ้างคะครู
ครับ อันดับแรกนะครับได้ชมศิลปะการแสดงโนราแบบดั้งเดิมซึ่งศิลปินพื้นบ้านเขาแสดงออกมาจากใจด้วยความบริสุทธิ์นะครับสองนะ ได้ชม พิธีกรรมสร้างความสมัครสมานสามัคคีกันระหว่างกลุ่มชนผู้คนเช่นว่าอาจจะมีร้องร้องกลอนเชิญชวนใช่ไหมครับ แล้วก็ขอความร่วมมือในการร่วมทำกิจกรรมนะครับซึ่งส่วนมากแล้วจะคนที่มามาประกอบกิจกรรมร่วมกันนี้จะอยู่ใกล้ชิดกันจะมีความรู้สึกว่ารู้สึกอบอุ่นครับเพราะว่าได้ใกล้ชิดกันได้ทำพิธีกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็อันที่สามก็
ค่ะ
คนที่มาร่วมกิจกรรมนะครับก็ได้ เรียนรู้เทคนิคการรำการร้องและก็กิจกรรมต่างๆที่เมื่อตัวเองได้สัมผัสแล้วต่อไปจะต้องทำหน้าที่อะไรบ้างต้องปฏิบัติยังไงบ้างนะครับ
ค่ะช่วงนี้เราก็ได้รู้จักโนราโรงครูกันไปบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะคะว่าโนราที่บอกว่ามีหลากหลายประเภทนั้นมีโนราแบบไหนบ้างในศิลป์สโมสรค่ะ